ศาสนาในโลกนี้นี่ยเมื่อแบ่งกันแล้วก็มีสามสามพวกใหญ่ๆคือหนึ่งศาสนาประเภทพระเทวนิยมพวกหนึ่งสองศาสนาประเภทเอกเทวนิยมพวกหนึ่ง สามศาสนาประเภทเทวะนิยมพวกหนึ่งมีสามพวกนะครับศาสนาประเภทพระองเทวะนิยมนั้นได้แก่ศาสนาที่บูชาถ้าเป็นเจ้าประจําธรรมชาติมีพระเจ้าฟ้าร้องพระเจ้าฟ้าผ่าพระเจ้ารอ้อนพระเจ้าหนาวพระเจ้าฝนพระเจ้าอ,อก,กุลพระเจ้าแสงแดแดบบพระเจ้าอะไรมากมายตามธรรมชาติปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ศาสนาของเทวนิยมนี้เป็นศาสนาดึกดำบรรพ์ติดมาตั้งแต่มนุษย์เรายังเป็นอนารยชนเป็นคนป่าร่อนเร่อย,อยู่ในท่ามกลางป่าดงโพงไัเป็นศาสนาที่เกิดจากความกลัวของคนจริงๆเพราะฉะนั้นจึงมีพุทธภาษิตบอกว่าเมื่อมนุษย์ถูกความกลัวคุกคามเขาแล้วก็ยึดเอาป่าเป็นที่พึงบากยึดเอาเจตียะเอาต้านไม้เอาภูเขาเป็นที่ฝึงบาสุดแต่ว่าอะไรที่จะให้ใจตัวเขาไปยึดเหนียว แล้วนึกว่าดับความกลัวได้มนุษย์ก็แสวงหาเป็นที่พึ่งที่พึ่งอันเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมไม่ใช่ที่พึ่งอันประเสริฐแต่ผู้ใดถึงพระสนะไรมีปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้มีที่พึ่งอันเกษมที่พึ่งอันเกษมอันประเสริฐเพราะผู้ใดถึงที่พึ่งอย่างนี้แล้วย่อมทาให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ี่มีพุทธภาสิ่งก็อย่างนี้เพราะฉะนั้นพวกนักวิเคราะห์ทางจิต เขาบอกว่าคนที่นับถือศาสนานะ่ะเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอที่ราะทางจิตสาวะนิยมนะเขาบอกว่าคนที่มีศาสนาเนี่ยเพราะคนจิตใจอ่อนแอก็จริงแต่ว่าศาสนาที่คนนับถือประเภทจิตใจอนะ่อนแอน่ะไม่ใช่พุ้ธศาสนาเพราะพู้เศาสนานั้นะนะเป็นศาสนาประเภทที่สามเป็นพวกอัคเทวะนิยมไม่มีพระเจ้าไม่มีไม่มีพระเจ้าฝั่งโลกผู้เศาสนาเป็นอัคเววะนิยมไม่ได้ให้เกี่ยวกับพระเจ้าองค์ไหนหรือรเทวดาองค์ไหนเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดไม่ใช่ เราในพุณศาสนาก็รับด้วยว่าถูกศาสนามีบ่อเกิดมาจากความกลัวนั่นเป็นศาสนาสมัยยุคอนาระยะยุคคนป่าเกิดด้วยวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญมนุษย์ยังไม่รู้จักปรากฏการณ์ที่แท้จริงของธรรมชาติพอเจอแผ่นดินไหวภูเขาไประเบิดหรือโรคระบาดก็นึกว่าจะต้องมีผู้ตักติ์หรือมีผีสางอะไรเป็นผู้ดนบันดาลเป็นผู้สั่งการไม่ใช่งั้นอยู่ดีๆทำไมเกิดแป้าผ่าเปลี่ยนแปลงลงมาได้อยู่ดีๆทำไมแผ่นดินไม่ไหวึ้นมาได้ ก็ต้องมีคนบรรดานนึกอย่างนั้นจากความงูขาของคนป่าในยุคกระโนดต,ตัวขึ้นมาตัวก็อ่อนวเส้นสวงบูชาสมมุติให้เป็นพระเจ้าเป็นตัวเป็นต,น,ตนขึ้นเรียกว่าพระพระพทเทวายมมากมายเทวดามากมายพระเจ้ามากมายสมมุติกันขึ้นเป็นพระเจ้าประจําธรรมชาติศาสมมนาประเทศนี้มนุษย์ในโลกภาพต่างๆเหมือนกันหมดไม่ว่ายุโรปอเมริกาหรือเอเชียเหมือนกันหมดนับถือพระเจ้าประจําธรรมชาติ การับถือพระเจ้าประจำธรรม,ารมาชาตินั้นบางทีก็พอหนับถือพวกสตรีฉานเป็นพระเจ้าด้วยพอไปเจอสตรีฉานที่มีเที่ยวเล็บมากๆมีความดุร้ายมากๆก็เลยสมมติว่ามีวิญ,ญญาณที่ดุร้ายสิงสู่อยู่นับถือพวกเสือพวกเจระเทนักเข้าเลยนับถือหมูหมาแมวเอ,เอาบูชาหมูหมาแมวไปด้วยอย่างศาสนาโบร,ราณของพวกอียิปต์นับถือแมวเป็นพระเจ้าก็มีนับถือแมวอย่างพวกฮินดูนับถือครูเป็นพระเจ้าว่าครูเนี่ยเป็นพาณนะของพระอิศวร คือพระน,นทีสวนเฝ้าอยู่ประตูเขาไทร่าเป็นเทวดาอยู่แล้วเวลาพระอิศวรจะขี่ก็แปลงเป็นง,งูถ้าพระอิศวรขี่นักขืนงูเป็นพระเจา้าพวกดินดูอจึงไม่กล้ากินมเนือ้อโคเพราะถือว่าโคเป็นเทวดาแปลงนี่แล้วพวกคนป่าบ้างเอาัถือจระเข้เป็นพระเจ้านักถือเ,เาาอสือเป็นพระเจา้านักถือช้างเป็นพระเจา้ามีมากมายนี่เกิดจากความกลัวของมนุษย์นี่แหละทั้งนั้นต้อกับหลักนักจิตวิเคราะห์ ในปัจจุบันนี้แล้วเขาบอกศาสนาเกิดจากคนที่น้ำใจอ่อนแออย่างนี้ต้องจํากัดความหมายว่าเรยกเว้นทุกศาสนานะเพราะว่าพุธศาสนาเนี่ยไม่มีลักษณะที่เกิดจากความอ่อนแอหรือเกิดจากความกลัวไม่ใช่อ่านี่เป็นศาสนาประเทศทหุเทาว,ทวานิยมต่อมาเมื่อสังคมของมนุษย์จเจริญขึ้นสังคมของมนุษย์เนี่ยม,มีส่วนสะท้อนไปถึงศาสนาประเทศทหุเทาว,ทวานิยมด้วยเพราะว่าในสมัยเดบุพการมนุษย์เราไม่ได้อยู่เป็นประเทศ สังคมเป็นสังคมย่อยๆเป็นกลุ่ม,มก้อนมีรักมีพ่อบา้ามีพ่อหมู่ประจำหมู่ประจำคณนะไม่มีพระเจ้าแผ่นดินแบบสมูรณาญาสิกิราชก็ยังไม่เกิดเพราะประเทศยังไม่เกิดเป็นหมู่หมู่อยู่กันในหมู่หมู่พระเจ้าจก็มีมากไปตามหมู่พระเจ้าจก็มีมากไปตามหมู่บางหมู่ก็รับถือช้างบางหมู่ก็รับถือเสือบางหมู่ก็รับถือดวงดาวบางหมู่ก็รับถือพระอาทิตย์แล้วแต่ ราะฉะนั้นลักษณะอาเทวานิยมก็สมคล้อยไปกับลักษณะสังคมในยุคโบราณของมนุษย์เมื่อแยกกันอยู่เป็นหมู่เป็นคณะต่อมาเมื่อโลกเวฒนาการเจริญขึ้นเกิดมีประเทศเป็นรากเป็นฐานเป็นบ้านเป็นเมืองขึ้นมาเป็นหลักฐานแล้วลักษณะของความแตกเป็นหมู่เป็นคณะก็หมดไปกลายเป็นชนกลุ่มใหญ่ๆตั้งขึ้นเป็นประเทศก็มีพระเจ้าแผ่นดินเกิดขึ้นเป็นผู้ปกครองประเทศ เป็นพ่อเมืองไม่ใช่พ่อมู่ศาสนาก็เปลี่ยนไปตามการนิยมคือว่าเมื่อมนุษย์ก็ถือเทวดาพระเจ้ามากๆองค์ก็มาตั้งปัญหาว่าเอ๊ะพระเจ้าเหล่านี้มีมากๆอ่ะเวลามีใครมาปรากฏกับเราแล้วเราจะอ่อนวอนองค์ไหนจะดีฤทธิเดชมาคุ้มครองเราหนักเข้าก็ไม่รู้จะอ้อนวอนองค์ไหนดีเพราะต่างคนต่างก็ปัดปิดขังกันทั้งนั้นความรู้สึกของมนุษย์ก็นึกว่าจะต้องในหมู่พระเจ้ามนะันก็คงจะเหมือนคนเลยนะ่ะ คือจะต้องมีประธานของพระเจ้ามาพระองค์หนึ่งเป็นเทวาีเทพมังคัาบัญชาบรรดาเทวาดาบริวารเหล่านี้เหมือนอย่างมนุษย์เรามีพระเจ้าแผ่นดินเพราะฉะนั้นก็เลยสมมติสมมติให้มีเทวาีเทพองค์หนึ่งเป็นประธานพระเจ้าเกิดศาสนาประเทศเอกเทวานิยมขึ้นเมื่อเกิดประธานพระเจ้าแล้วไอ้การที่จะไปเอาเอกเอาใจพวกตินลงตินสารก็หมดไปไม่จําเป็นเอามาอ้อนวอนเอาใจโวหน้าคนเดียวก็พอแล้ว าามันจะเมนเน่าไปอ่อนวานพวกตินลงสิงสารหรอกหนักๆักเข้าก็ตัดพระเจ้าปรีดีกย่อยย่อยพระเจ้าไปเสร็จเขาข่อยหายเข้าลงไปทีละองค์ท้ององค์หมดไปหรือแต่ทพระบิดาของโลกองค์หนึ่งตามความเข้าใจของคนโบราณในยุคนั้นท่านผู้นั้นคือพระเจ้าผู้สร้างโลกผู้รังตริคความเป็นไปต่างๆในสา,า,า,ากลจักรวาลเป็นศาสนาเอากเทวนิยมเขาอ,อยพัฒนามาจากศาสนาพระุเทวนิยมนี่เป็นลักษณะพัฒนาการของศาสนา เป็นเอกเทวนิยมหมดแล้วเพราะนั้นลักษณะนี้เราจะเห็นว่ามนุษย์เป็นถูกสร้งางพระเจา้าไม่ใช่พระเจา้าสร้างมนุษย์และมนุษย์ที่สร้งางพระเจ้านั้นเป็นมนุษย์สมัยยุคอนาระยะที่ยังไม่เข้าใจปรากฏการณ์ทแท้จริงของธรรมชาติข้างพระเจ้าจากความกลัวตัวเองขึ้นมาและตัวเองก็อ่อนวอนบูชาในสิ่งที่ตัวสร้างขึ้นนี่เป็นสมัยลัะนารของศาสนาจากโเทวะนิยมเป็นเอกเทวนิยมต่อมาเมื่อปัญญาของมนุษย์ฉเฉลียวฉลาดขึ้น รู้ข้อเทอ็จข้อจริงในปรากฏการธรรมชาติมากขึ้นมนุษย์ก่อนเลิกที่จะบูชาพระเจ้าภายนอกหันมาขบกคิดปัญหาชีวิตภายในว่าัวกเราเป็นใครมาจากไหนเกิดมาทําไมตายแล้วจะไปไหนอันนี้ความคิดเห็นของมนุษย์ในยุคนี้ทําให้เกิดวัฒนรัชญาเมธีต่างๆทําให้เกิดการคิดที่จะสร้างระบบทำรูกระดับชีวิตระดับจิตใจให้พ้นจาก่วงทุกข์่วงกิเลส ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นในาศาสนาบรรดาหมู่เจ้าลัทธิในาศาสนาพราหมณ์เกิดพระชยาอุปนิสต์พรเจ้าอุปนิสต์ได้สร้างเรื่องอาตามันหรือวิญญาณสาโรนขึ้นเพราะฉนั้นลักษณะนี้วัฒนาการจากวัตถุมาเป็นจิตใจข้าเจ้าก็เป็นวัตถุของภายนอกเป็นตัวเป็นตนเหมือนอย่างเรามีโลกมีโกธมีหลงเหมือนอย่างมนุษย์คือมนุษย์สร้างข้าเจ้าจะอินตนาการของตัวเอง มนุษย์อยากจะให้คนเอาใจมนุษย์ก็รู้ตัวพระเจ้าต้องการคนเอาใจให้ไปจุประแจงพระเจ้ามนุษย์รู้ตัวเองว่าเวลาใครทาขัดใจตัวตัวโกรธก็รู้ตัวพระเจ้าต้องโกรธ้าไปทําขัดใจพระองค์ต้องคอยเอาใจพระเจ้านี่เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เป็นผลจากมนุษย์เสกฝันขึ้นต่อมาเมื่อมนุษย์มีปัญญาเฉลิฉลาดเลิกบูชาสิ่งภายนอกเห็นว่าแค้จริงน่ะเราจะไปบูชาอ่อนวอนสักกี่อยน้อยความทุกข์ก็ไม่หมดความทุกข์ในชีวิตก็ไม่หมด อย่าเลยมาค้นหาความจริงในภายในยดีกว่าว่าตัวเรานี่เป็นใครมาจะมาแต่ไหนไอ้การที่ต้องการจะขบปัญหาว่าตัวเราเป็นใครมาแต่ไหนเนี่ยจึงได้เกิดปรัชญาชนิดีิวอาตมันหรือปรัชญาประเภทนิยมอัตตาขึ้นมาคือขบไปขบมาก็เห็นว่าตัวเราที่จริงไม่ใช่ตัวตัวนี้ตัวเราที่จริงไอ้ตัวตัวนี้เป็นเพียงแต่เรือนล่างตัวเราที่จริงเป็นเจ้าของเรือนล่างอันนี้ เป็นผู้อาศัยล่างมันขับบัญชาเลื่อนล่างอันนี้ตัวเราอันนี้จะต้องไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่สูญเป็นผู้ไปท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อศาสนาลัทัฒนา,าการมาถึงยุคทีสามคือยุคที่มาค้นหาความจริงภายในจึงได้เกิดลัทธิปรัรชญา,าประเภทสรัชญาพิกษาษาษิที่ถืออาตมันหรือวิญญ,ญาณสาตนเป็นประทัดฐ,ฐานแล้ววิญญ,ญาณสาคูนหรืออาตมันนี่ยก็เรียกกันว่าเป็นธมบ้างอ่ เป็นปรมาษประมาณ,มาณบ้างหรือเรียกอะไรก็แล้วแต่ก็จิตสาคุณบ้างอะไรต่างๆอย่างแม้ในทางตะวันตกก็เหมือนตะวันออกตะวันตกอย่างประจาของสปิโนซาอย่างนี้สปิโนซ่าก็ถือว่ามี u ิ i v e r s a l m ม n d คือจิตที่เป็นจิตสาคุณเป็นที่รวมของจิตต่างๆาโลกความเป็นไปของโลกนะ่ะรังสิตออกาจากยูจานิเวอร์ s a ล m i n อันนี้คือจิตสาคุณอันนี้อ่ะสะพอนข้าแบ่งแยกออกมา อันนี้เราจะเห็นว่าเขาขเคยเจริญขึ้นมาระดับนี้มนุษย์เราเริ่มเชื่ออภินิหารพระเจ้าภายนอกแล้วหรือเปล่าตัวเรานี่คือพระเจ้าคือพรหมอาหัมม,มัตมิตัตวัมปสินี่เป็นหัวใจในปรัชญาฮินดูครับปรัชญาศาสนาพราหมณ์ที่เป็นชั้นอันติเมตชั้นสูงสุดชั้นโลกุตระของเขานะ่ะเขามีคำคำขวัญประจาปรัชญาในอุปนิสต์เพราะว่าอาหัมมัตมิตัวเรานี่เป็นพรหม ะวันตวันอสิแม่สูงก็เช่นเดียวกันถ่าสยากพูดกันอย่างง่ายง่ายว่ะเอ้ยเป็นการบูชาพระเจ้าภายนอกหรอกพระเจ้าสร้างโลกภายนอกเกยทั้งนั้นตัวข้าเลยนะคือพระเจ้าคืออัตาเนี่ยเป็นตัวพระเจ้าแม้แต่ตัวท่านก็มีพระเจ้าในตัวท่านเองคืออัตาตีพ่อของท่านก็เป็นพระเจ้าศารถนาลักษณะการมาถึงขั้นนี้ก็คือเอาตัวตนของตัวเองเป็นพระเจ้าอัตาอัตาทีพ่อเป็นพระเจ้าโจรอาตมันเป็นพระเจ้าเป็นคมนี่ นี่เป็นจุดสูงสุดในศาสนาประเทศที่พัฒนาการมาพอปัญญาของมนุษย์ฉลาดขึ้นอีกยุคหนึ่งคือมาในสมัยที่พุทธศาสนาอุบัติขึ้นแล้วพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่ถืออเทวะนิยมไม่ให้ไม่ให้ความสำคัญแก่พระเจ้าหรือก๊อดเลยนี่เป็นลักษณะพิเศษในพุทธศาสนาพุทธศาสนาได้เจริญขึ้นใน่้มกลาง บรรดาเจ้าหมูเจ้าคณะที่กําลังคิดว่าตัวตนมึงไปเจ้าแล้วก็ในอินเดียแล้วก็ทราบแล้วว่าศาสนา,าพราหมณนะ์น่ะเป็นศาสนาถ้าจะเรียกแล้วว่าเป็นศาสนา,าจักรชายคือถ้าจะเปลียบเป็นห้างสักพสินค้าก็มีสินค้าหลายประเภทตั้งแต่บุ้งจีไม้กว่าที่นอนหมอนมุ้งกระทั่งโครัวทัดจำหน่ายสําหรับให้คนที่ต้องการสินค้าประเภทไนะัีนหยิบไปในศาสนาพราหมณ์นะครับผู้ที่มีปัญญาสูงหน่อยก็นับถือพระเจ้าในตัวของตัวเองคืออัตตาของตัวเป็นเป็นพระเจ้า ผู้ที่งูลงมาก็นัองถือพระเจ้าภายนอกเป็นตัวเป็นตนเป็นมีสีมือแปดมืออะไรต่างๆเป็นนารายณ์สิว่าไปผู้ที่ต่ำยิ่งกว่านั้นก็น้อถือพระเจ้าประเภทดิเรชานไปต,ตัดดิเรชานไหวงูไหวลิงไหวข้างไหวลิงก็ไหวเป็นอนุมานเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ไหวลิงไหวข้างไปนี่ต่ำไปกว่านั้นที่ต่ำลงยิ่งกว่านั้นก็บูชาศิวะลึงว่าบูชาศิวะลึงเครื่องเทศของมนุษย์ี่ต่ำลงไปยิ่งแต่บูชาดิเรชานนี่ก็ื่อเขา,ขาต่ำลงมาศาสนาพราหมณ์มีหมด ผมถึงบอกเปรียบเหมือนกับห้างสรรพสินค้าสตูมีสินค้าสารพัดนี่พุทธศาสนาเกิดขึ้นในท่ามกลางศาสนาที่มีผลิตทั้งสูงทั้งต่ำอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่พุทธศาสนาอุบัติขึ้นจึงเท่ากับว่าได้เปรียบยิ่งกว่าทุกศาสนาในโลกเนี่ยได้เปรียบมากได้เปรียกว่าทุกศาสนาศาสนาอื่นๆเนี่ยเกิดในพระพุทธเจ้าเราเน่ะเกิดในหมู่คนฉลาดนะการที่พระองค์ผลิตฐานพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าไม่ดีจริงแล้วก็ตั้งไม่ได้เขาตีเจ๊งไปหมดนี่ถ้าไม่ดีจริงนะไม่เหมือนกับศาสดา,าบางท่านไปเกิดในทะเลทรายบ้างไปเกิดในบ้านบา,นบา,นบานเล็กเมืองดอนในที่ที่อารยธรรมไม่เจริญจะพูดราไรคุณไปเชื่อง่าง่ายแต่การที่พุทธเจ้าเกิดในอินเดียในข้งกันนั้นน่ะไม่ใช่พูดอะไรคุณจะเชื่อง่ายง่ายทไม่มีเหตุผลไม่มีหลักข้อพิสูจน์ดีจริงที่ทนต่อการพิสูจน์แล้ว อยู่ไม่ได้พระพุทธเจ้าตั้งศาสนาขึ้นจึงไม่ใช่มีสมุทฐานมาจากความกลัวไม่ใช่เป็นศาสนาเดียวที่ไม่ได้ตั้งขึ้นจากความกลัวหรือความอ่อนแอในทางจิตใจของมนุษย์ถ้าอย่างนั้นพุทธศาสนาเกิดจากอะไรเกิดจากเกจจำนงที่ปรารถนาสแสวงหาความจริงเกิดจากเกจจำนงที่ต้องการสแสวงหาความ้นทุกไม่ใช่เกิดจากความกลัว